ค่ะวันนี้เขาก็จะมาสอนวิธีการสมัครสมาชิกนะคะ อันดับแรกก็ต้องมีแอปนี้ก่อนใช่ไหมคะหลังจากนั้นนะคะ เราก็กดไปทางนี้ค่ะ ตรงรูปคนด้านบนขวาเลยนะคะ หลังจากที่เข้ามาแล้วก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ มันจะมีให้สมัครสมาชิกนะคะ หลังจากนั้นให้ทุกคนนะคะเข้าไปยินยอมก่อนนะคะ ประมาณ 3 อย่างนี้เลยนะคะ ว่าฉันอายุเท่านี้นะอะไรแบบนี้นะคะ กดยอมรับไปเลยนะคะ แล้วมันจะขึ้นให้ใส่พวก 3 อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะขออธิบายก่อนนะคะ ปกตินะคะไอตัวแอปนะคะจะมีให้ซื้ออยู่แล้วใช่ไหมพวกสมาชิกอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ส่วนตัวแป้งนะคะ ซื้อจากทางร้านนะคะ เพราะว่าทางร้านเขามีให้ใช้บริการ แล้วก็ไม่แพงด้วยนะคะ คือสะดวกสบายแล้วก็ใช้ได้นานมากนะคะ เพราะว่าเขาแทบจะไม่เปลี่ยนรหัสบ่อยเลย คือแป้งเป็นคนที่ใช้แบบพวกร้านอื่นอื่น AM อะค่ะร้านแบบพวกนี้บ่อยมาก แล้วจะเจอร้านที่แบบเปลี่ยนรหัสบ่อยมากนะ แบบบอกว่าไม่เปลี่ยนอะแต่ก็เปลี่ยนบ่อยมากอะแต่พอแป้งได้มารู้จักกับร้านนี้ก็คือตอบโจทย์มากค่ะทุกคน เดี๋ยวอันดับแรกนะคะ ก็เข้าไปใน Google นะคะย้ำว่า Google นะคะ ตรงอันที่2เลยนะคะ แล้วในโน้ตนะคะ ในโน้ตกลุ่มเขาจะมีบอกไว้นะคะว่า เนี่ยรหัสนะลองเลื่อนไปดูได้นะคะ มีวิธีการสอนเข้าทุกอย่าง ถ้าเกิดไม่เข้าใจอะไรก็ ไปดูในโน้ตได้อีกทีนะคะ เพราะว่ามีสอนจริงๆ แล้ว แป้งให้รหัสไม่ได้จริงๆนะคะ เพราะว่า ในรหัสเนี้ยคือมันห้ามแจกนะคะ ก็คือมีกฎนะคะในการใช้แอปมีกฎ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะคะ สำหรับคนที่โหลดมาทางเว็บนะคะ มันไม่สามารถทำได้เนาะต้อง โหลดมาทาง Play Store หรือ Apple อะไรสักอย่างเนาะก็คือโหลดมาเหอะนะคะ ไม่เป็นไร ถ้าเกิดโหลดทางพวก เว็บอะไรอย่างนี้มันใช้ไม่ได้นะคะ เคยลองแล้วเนาะ ส่วนตัวแป้งมีรหัสอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะขอเข้าก่อนเนาะพอเข้าแล้วนะคะ มันจะขึ้นหน้าตาประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะมันก็จะขึ้นรูปผู้ใช้นะคะ ก็จะเป็นอาการเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ลองไปตรวจสอบได้นะคะ ว่า มีลายน้ำไหม ถ้าเกิดไม่มีก็คือเรียบร้อยนะคะ ก็ใส่สมาชิกได้ตามปกติเลยนะคะ ถ้าเกิดมีรหัสเปลี่ยนหรืออะไรเปลี่ยนนะคะ ทุกคนก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เข้าไปดู ในโน้ตได้อีกนะคะ เพราะว่าเขาจะเปลี่ยนในนั้นแหละ ก็ฝากไปอุดหนุนด้วยนะคะผม